สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ชนะจะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Disney Plus Hotstar อีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า The Judge from Hell นั่นเองนะครับ
바이알인페르노. 지옥으로.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง The Judge from Hell นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของ Justicia ปีศาจผู้พิพากษาที่ถูกลงโทษให้มาอยู่ในร่างของคังพินนาที่รับบทโดยพักชินเฮผู้พิพากษาสาว หลังจากที่เธอส่งวิญญาณลงนรกผิดคน จึงทำให้เธอถูกลงโทษและถูกส่งมายังโลกมนุษย์ เพื่อตามหาฆาตกร 10 คนมาลงนรกให้ได้ และทำให้เธอต้องมาพัวพันกับฮันดาออนที่รับบทโดยคิมแจยัง สายสืบหนุ่มผู้รักในความถูกต้อง ที่เริ่มสงสัยในคดีที่เกิดขึ้นจากฝีมือของเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง The Judge from Hell นั่นเองนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงคิวของซีรีส์ใหม่แกะกล่องของเรานะครับกับซีรีส์เรื่อง The Judge from Hell นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับและนำแสดงโดยนักแสดงหญิงที่ผมชอบสุดๆ คนหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือคุณพัคชินเฮนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของคุณพัคชินเฮนะครับก็คือเรื่อง Dr. Slump นั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับเธอจะมารับบท 2 บทบาทนะครับในบทบาทของคังพินนานะครับผู้พิพากษานะครับที่เป็นมนุษย์นะครับและจัสติเซียนะครับผู้พิพากษาปีศาจนั่นเองนะครับมาใน 2 บุคลิกเลยรอบนี้นะครับและพระเอกนะครับที่มาประกบคู่กับเธอนะครับนั่นก็คือคุณคิมแจยังนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขาก็คือเรื่อง Love in Contract นะครับในรอบนี้เขาก็จะมาเป็นสายสืบหนุ่มนะครับที่มาพัวพันกับคดีที่จัสติเซียได้ก่อไว้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ 2 ตัวละครหลักของซีรีส์เรื่องนี้นะครับมาเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับคอนเซปต์ของThe Judge from Hell นะครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวนะครับของเรียกว่ายมโลกนะฮะที่จะมีตัว Justiciar นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้พิพากษานะครับของขุมนรกนะครับที่มีหน้าที่ในการ ส่งดวงวิญญาณผู้ชั่วร้ายนะครับลงนรกนะครับแต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่เธอก็ได้มาเจอกับดวงวิญญาณปริศนานะครับนั่นก็คือตัวคังพินานะครับที่รับบทโดยคุณพักชินเฮนั่นเองนะครับซึ่งเธอนะครับก็เป็นผู้พิพากษาสาวนะครับที่ถูกคนร้ายทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับและได้ลงมาที่นรกด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้ไต่สวนยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรเลยนะครับจัสติเซียก็ได้ส่งตัวผู้พิพากษาคังบินนาเนี่ยลงนรกไปเรียบร้อยทำให้นะตัวเธอจึงถูกลงโทษนะครับจากบาเอลนะครับที่เป็นปีศาจสูงสุดของนรกณตอนนั้นนะครับโดยการที่ตัวจัสติเซียนะครับจะต้องถูกส่งมาโลกมนุษย์นะครับในร่างของคังพินานะครับที่เธอเพิ่งลงโทษไปเมื่อกี้เลยนะครับและต้องไปเอานะครับวิญญาณของฆาตกร 10 คนนะครับที่ก่อคดีบนโลกนะครับและยังไม่ถูกการลงโทษอย่างสาสมนะครับส่งมาลงนรกให้ได้นะครับทำให้ตัวจัสติเซียนะครับในร่างของผู้พิพากษาคังบินานะครับจึงต้องมาอยู่ในโลกมนุษย์นะครับและตามล่าคนชั่วมาลงโทษให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งในขณะที่เธอกำลังเรียกว่าทำภารกิจในการจับตัวคนชั่วมาลงนรกนะครับเธอก็ได้ไปพัวพันกับตัวสายสืบคังดาออนนะครับที่รับบทโดยคุณคิมแจยังนะครับซึ่งเขานะครับก็เป็นสายสืบหนุ่มที่เรียกว่าเป็นคนที่รักในความยุติธรรมนะครับรักในความถูกต้องนะครับ ใครถูกก็ว่าถูกใครผิดก็ว่าผิดไปนะครับและเขาก็ได้มาเข้ามาพัวพันในคดีที่ตัวจัสติเซียของเราเนี่ยได้มาเรียกว่าพิจารณาคดีด้วยทำให้เขาก็เริ่ม รู้จักผู้พิพากษาคนนี้และเช่นเดียวกันก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ้ยทำไมผู้พิพากษาคนนี้มันว่าความแปลกๆครับมันพิจารณาคดีแปลกๆนะครับและทำไมคนร้ายในคดีนั้นถึงถูกลงโทษเบามากแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีก็เลยจึงเกิดความสงสัยขึ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้พิพากษาคนนี้นะครับที่ชอบบอกว่าตัวเองเป็นปีศาจนะครับแล้วก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลงผิดอะไรประมาณนี้ครับเขาเป็นคนที่หลงผิดจริงๆหรือว่าเป็นปีศาจจริงๆกันแน่นะครับทำให้ตัวสายสืบคังดาออนจึงต้องเริ่มมาพิสูจน์ในเรื่องนี้นะครับและเราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยตัวจัสติเซียนะครับหรือว่าตัวผู้พิพากษาคังพินนานะครับจะสามารถหาฆาตกร10 คนมาลงโทษได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอลุ้นในเรื่องกันเลยนะครับและนี่ก็คือคอนเซปต์ของ The Judge from Hell นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดูไปเพียง2ตอนแล้วเรื่องนี้ผมชอบมาก <laughs> ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพล็อตการลงโทษคนชั่วเนี่ยน่าจะเป็นซีรีส์ที่ทำถึงและทำได้สะใจที่สุดเท่าที่เคยดูซีรีส์มาเลยนะครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องกันก่อนเหรอไม่ว่าจะเป็นติดคุกเหรอ จะมาฆ่าเหรอจับทรมานเหรอโหกระจอกเพราะเรื่องนี้คือคุณทำอะไรผิดไว้คุณทำอะไรเหยื่อไว้นะครับคุณจะถูกกระทำแบบเดียวกันแบบเป๊ะๆเลยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าสะใจสุดๆสะใจไม่พอนะครับพอลงโทษตรงนี้เสร็จปุ๊บมีกระทืบซ้ำก่อนส่งลงเป็นนรกด้วยนะฮะบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะทำให้ต้องบอกว่าถ้าคุณชอบแบบแนวที่แบบลงโทษคนชั่วที่กฎหมายทำร้ายไม่ได้เรื่องนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับและไหนๆนะครับเราจะมีซีรีส์เรื่อง The Devil Judge ที่จะเป็นผู้พิพากษานะครับที่น่ากลัวเหมือนปีศาจแล้วทั้งทีนะครับแล้วทำไมครับเราจะมีผู้พิพากษานะครับที่เป็นปีศาจไปเลยไม่ได้ล่ะแถมเป็นปีศาจตัวแม่นะครับที่ถูกลงโทษนะเพราะดันส่งคนไปนรกผิดคนนะครับทำให้เธอจึงต้องขึ้นมาบนโลกมนุษย์ และก็จัดการกับเหล่าคนชั่วนะครับบอกเลยคนชั่วหนาวแน่นอนนะครับเพราะว่า ตัวแม่อย่างจัสติเซียมาแล้วนะครับและในบทบาทของผู้พิพากษาเองก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าก็น่าจะเป็นบทบาทของผู้พิพากษาที่น่าจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับและในรอบนี้คุณพัคชินเฮก็จะได้มาเป็น ผู้พิพากษานะครับก็คือตัวจัสติเซียในร่างของผู้พิพากษาคังพินานั่นเองนะครับในลุคของผู้พิพากษาที่ no สน no care นะฮะนานๆทีจะเห็นว่าแบบผู้พิพากษาจะถูกเตือนในศาลว่าแบบรักษามารยาทหน่อยปกติผู้พิพากษาต้องเป็นคนว่าทนายว่าอัยการใช่ไหมอันนี้ผู้พิพากษาโดนเองเพราะเธอก็เป็นคนที่แบบคิดอะไรก็พูดออกมาเลยคิดอะไรก็ทำไปเลยนะครับใครมาเว่นเวอร์ใครมาดราม่ากับเธอเธอฟาดหมดเลยจะเป็นทนายหรืออัยการไม่รู้แหละ ใครพูดมากน่ารำคาญโดนตบหมดนะฮะเรียกได้ว่าลืมภาพลักษณ์ของผู้พิพากษาแบบเดิมไปได้เลยนะครับและประเด็นนะครับก็คือคุณพัคชินเฮในบทของผู้พิพากษาในรอบนี้คือบอกเลยว่ามาแบบสวยมาก ฟาดมากนะครับ แล้วก็ดูเป็นตัวแม่ตัวมัมสุดๆรอบนี้นะครับแถม character ของเธอก็จะเป็นแบบแนวกวนๆด้วยกวนไม่พอนะครับ ตอนฉากที่เล่นเป็นบทคนโรคจิตแล้วคือแบบเล่นโคตรดีเลยเล่นถึงมากเลยนะครับ ต้องเรียกว่าพอดูจบปุ๊บเนี่ยขอเพิ่มฉายาพักชินเฮการละครให้อีกฉายาหนึ่งเลยนะฮะและถึงแม้มันจะดูเป็นโรแมนติกแฟนตาซีก็จริง แต่ว่าในส่วนของพล็อตกฎหมายก็เรียกว่ายังคงเสียดสี ช่องโหว่ของกฎหมายอยู่ดีนะครับเหมือนหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับที่จะเล่นประเด็นว่ากฎหมายยังไม่สามารถลงโทษคนชั่วได้เท่ากับความผิดที่เขาก่อไว้ครับยังมีคนชั่วที่ยังลอยนวลอยู่หรือว่ายังถูกกฎหมายลงโทษแบบไม่เต็มที่นะฮะและที่สำคัญนะครับเหยื่อที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือนอกจากไม่ได้รับความยุติธรรมไม่พอครับยังไม่สามารถปกป้องเหยื่อจากการ ก่อคดีซ้ำได้อีกนะครับซึ่งต้องบอกว่าแค่คดีแรกนะครับเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่าแบบโหเป็นคดีที่แบบดูแล้วซึมเหมือนกันเพราะว่าแบบโหมันแบบ based on true story เลยคือแบบมันมีเรื่องจริงมันมีเคสแบบนี้จริงๆนะครับแล้วมันยังเกิดอยู่ด้วยนะครับทำให้ก็แบบว่าพอได้เห็นผู้พิพากษาปีศาจของเราไปกระทืบคนร้ายนะเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะฮะและเหนืออื่นใดนะครับเหมือนจะเป็นพล็อตที่แบบเล่าธรรมดงธรรมดาอะไรใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มีการวางปมได้ดีนะครับมีการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนนะครับแถมจังหวะปล่อยของก็ปล่อยดีมากครับทำให้เราก็เรียกว่าเดาทางได้ยากขึ้นแล้วก็สนุกกับมันได้มากขึ้นด้วยนะครับและจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือว่าเขามีการใช้ชื่อของ 72 ปีศาจของโซโลมอนมาใช้ในตัวละครของเรื่องนี้ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบบาเอล ไปมอนวาลักเรโมรีอะไรประมาณนี้ก็คือแบบว่าถ้าคุณเนี่ยเคยดูเคยศึกษาเกี่ยวกับปีศาจของโซโลมอนมาก่อน หรือเคยอ่านมังงะเมใจมาก่อนคุณจะคุ้นกับไอชื่อเหล่านี้มากเลยว่าแบบเอ้านี่มันตัวนี้นี่หว่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้ก็เลยแบบอินกับเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยสำหรับชื่อตัวละครนะครับและลุ้นเลยว่าจะมีตัวไหนมาอีกนะครับซึ่งถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์นี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีมีสืบสวนนิดๆนะครับที่ทำออกมาได้สนุกมากๆนะครับใครชอบแนวการลงโทษคนชั่วที่กฎหมายลงโทษไม่ได้เนี่ยเรื่องนี้คือเรียนเชิญจริงๆนะครับคือแบบลงโทษไอ้คนร้ายนี่ได้แบบสาสมและจังหนับจริงๆนะครับสะใจคนดูสุดๆนะครับเพราะรอบนี้ไม่ได้ถูกพิพากษาจากคนนะครับแต่ถูกปีศาจมาพิพากษาด้วยตัวเองเลยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับและถ้าคุณนะครับเป็นแฟนคลับคุณพักชินเฮเหมือนผมนะผมบอกเลยเรื่องนี้คือคุณห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าในรอบนี้คือแบบสวยจัดเลยคือแบบเหมือนดึงเสน่ห์ดึง skill ทุกอย่างที่คุณพักชินเฮมีมาในเรื่องนี้เลยฮะสวยมากนะครับแล้วก็คือเล่นได้แบบกวนๆบทจะฟาดก็ฟาดบทจะแอคชั่นก็ได้บทจะแบบเล่นโรคจิตก็ได้คือรอบนี้ครบเครื่องจริงผมบอกเลยเพราะว่าเธอนะครับจะมาในบทบาทของผู้พิพากษาสาวนะครับสายฟาดนะครับปากแจ๋วด้วยนะฮะและบอกเลยคอยลงโทษคนชั่วด้วยคือแบบน่าสนใจสุดๆนะครับและในส่วนของเคมีของพระนางก็น่าสนใจนะครับว่าปีศาจที่ไม่มีหัวใจเนี่ยจะโดนสายสืบหนุ่มของเรานะครับตกได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอติดตามดูกันได้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง The Judge from Hell นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง The Judge from Hell นะครับซีรีส์นี้ครับฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Disney Plus Hotstar นะครับมาทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ